บรรยากาศหลังฝนหยุดตกค่ะเพื่อนๆค่ะ หมอกลงแบบสวยงามเลย สายหมอกหลังฝนหยุดตกก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่บนเขาเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่บนเขาก็จะได้เห็นหมอกเวลาฝนหยุดตก ดู ต้นไม้ดอกไม้ได้น้ำฝน เสียงนกร้องตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดของธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ อาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์ค่ะ วันนี้อาจจะบ่ตกเพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีฝนวันเนี้ย ดูดอกไม้ค่ะ โดนน้ำฝนดอกดาวเรือง พุ่มใหญ่ดอกสวยด้วยค่ะ โอ้ยชอบ ชอบมากเลยดาวเรือง ดาวเรือง โอ้ย โดนน้ำฝน โดนแดด แตกยอดขึ้นมาสวยงามเลย อุ้ย ตรงนั้นก็บานแล้วค่ะ เนี่ย ไฮเดรนเยียต้นนี้แม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สีสวยมาก สวย สีสวย สวยมากเลย สวยเนาะค่ะเนาะ สีดูค่ะ อืม หมาส้มเชยดอกไม้กับมามี น้องหมาส้มเชยดอกไม้กับนามี สวยมากเลย วันนี้มีสองสีจะออกชมพู จะออกชมพูจะออกม่วง ม่วงหรือว่าสีฟ้าแม่บ้านสีขามบ่หรือว่าสีหยัง สวยค่ะ อืม ลมวอยๆเลยค่ะ สีสวยมาก สวย นี่คือหน้าบ้านนะคะไฮเดรนเยียตรงหน้าบ้านค่ะ หลังบ้านแม่บ้านได้สีอ่ำสีคล้ายๆสีน้ำเงินค่ะ ที่น้องหมาพาดูนะคะ แต่ว่ามาทางหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ได้แต่สีม่วงค่ะ ทางหน้าบ้าน ดิน ดินจะไม่เหมือนกัน เพิ่นก็จะออกดอกบ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยสวยเนาะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่สวยมากขนาดบานยังไม่หมดยังไม่เต็มที่นะคะเนี่ย กำลังเริ่มตูม สวยอ่ะ สวนน้อยๆของแม่ปางโอ้ยถั่วแม่บ้าน หน้าบ้านก็จะประมาณเนี่ยค่ะ เนี่ย ขนาดบานยังท่านได้เต็มที่นะคะ ดอกเยอะมากปีนี้ นี่ก็กำลังค่ะกำลัง เนี่ยมีแต่สีม่วงค่ะของแม่ปางของบ้านแม่ย่ามีหลายสีของแม่ย่ามีสีสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ของแม่ปางมีมีสีม่วง สีม่วง สีนี้สวยเนี่ย จะม่วงอม อมอม ชมพูนิดๆแม่บ้านว่าแม่บ้านบ่รู้ว่าสีหยัง นะคะ สวยอ่ะโอ้ย ดูเดลินลี่บานจน จนจะโรยละค่ะ จนโรยมั่งก็มีค่ะแม่บ้านไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสไปเรียค่ะ สไปเรียค่ะ บานจนแห้งแล้วค่ะ บ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนเพิ่นบานก็จะเป็นชมพูอมม่วงอ่อนๆนะคะเนี่ยค่ะ เหมือนเหมือนเนี่ยค่ะ เนี่ย ดอกสไปเรียค่ะ นี่คือสไปเรียนะคะ มาเก็บให้เพื่อนๆดูช้าไปหน่อยค่ะ อากาศร้อนมากอ่ะ อาทิตย์ก่อนโน้นอากาศร้อน แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะค่ะนะก็ฝนตก ตกทุกวันเลยค่ะ จ้า ตรงนี้ก็จนจะออกดอกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ จะออกดอกแล้วเนาะโอเค เนี่ย ดูฮาสตาค่ะ จน จนมีดอกซ้อนขึ้นมาแล้วค่ะ จะบานแล้ว บานก็เป็นสีม่วงๆนะคะ ดาวเรืองของแม่บ้านก็เริ่มช่อสู้ดอกขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าได้น้ำฝนอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ค่ะ ก็เริ่มเป็นกอขึ้นมา เห็นเป็นกอนิดๆแล้วค่ะ ดอกสมๆเหลืองๆก็คือได้เป็นกอขึ้นมาแล้วเนาะ โอ้ย ภูมิใจได้ปลูกดาวเรือง แม่บ้านชอบดาวเรืองนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยแตกกอขึ้นมาแล้วแม่บ้านต้องมาเก็บถอนหญ้าแล้วดูไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหมมีหญ้าแซมขึ้นมาแล้ว งานใหญ่งาน <laughs> ดาหญ้าเหมือน เหมือนดาหญ้าสวนมันเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ดอกไม้แต่ละดอกก็เริ่มเป็นลูกเป็นผลขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ลูกเป็นผลแล้วก็ต้องเอาลงกาขึ้นมาอีก ได้เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ผล ผลเมล็ดพันธุ์เพิ่นค่ะ เนี่ย ผลเมล็ดพันธุ์เพิ่นจะอยู่ในช่อเนี่ยค่ะ ดำๆเนี่ยค่ะ เห็นไหม ดำๆที่ช่อขึ้นมาอยู่ข้างใน โอ้ย เห็นบ่เนาะ เนี่ย แม่บ้านก็จะลูดเอาไปลง ดูกุหลาบเริ่มโรยแล้วค่ะ เริ่มโรยแล้ว โอ้ย ลาเวนเดอร์ของนาริน ลาเวนเดอร์ของนาริน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูลาเวนเดอร์ของนาริน ลิลลี่สีเหลืองค่ะ ลิลลี่สีเหลือง และก็มานี่ โอ้ย สวยค่ะ นี่แหละค่ะไฮเดรนเยียของแม่ปาง หน้าบ้านกำลังบาน ถ้าเป็นบานเต็มที่เดี๋ยวแม่บ้านจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้พาเที่ยวพาชมริมรั้วของแม่ปางก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ล้มค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เนี่ยจะถ้าเพิ่นบานเต็มที่เดี๋ยวแม่บ้านจะมาเก็บภาพให้ดูอีกเนาะค่ะเนี่ย กำลังทยอยบานค่ะ ไปละ บาย